สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาหมักนะคะ เป็นไอตับหมูนะคะ แล้วก็สิงจี้หมูนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ เนื้อหมูนะคะ เราจะหมักรวมกันเลยนะคะ ทั้งสามอย่างนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะกินหมูกระทะกันค่ะ ค่ะ แต่ว่าเราจะหมักหมูก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อันนี้คือ เหล้านะคะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ เพื่อเป็นการหมักหมูให้นุ่มนะคะ แล้วก็นี่คือ เอ่อ ซอสฝาเขียว อันนี้คือน้ำมันหอยนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไป แต่ก็ไม่ต้องเยอะนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าใส่เยอะนี่จะเค็มนะคะ บางทีเราไปกินหมูกระทะ บางทีออกเค็มก็มีนะคะ และอันนี้ก็คือซอสหอยนะคะ ซอสหอย เอ่อ อีกแบบหนึ่งนะคะ แบบเข้มข้นนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ เราใส่เหล้าลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขา ไม่มีกลิ่นคาวของเนื้อหมูเลยนะคะ สมมุติว่าเราทำเนื้อวัวนะคะ ถ้าเราจะหมักแล้วก็ใส่เหล้านะคะ ลงไปหรือไม่ก็อะไรก็ได้นะคะ ที่เขาช่วยกำจัดกลิ่นได้นะคะ เราใส่เหล้าลงไปนะคะ วันนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็ใส่นี่ชูรสนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ชูรสนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ขยำ วันนี้เราไม่ใส่ผงปรุงรสรสดีนะคะ เราไม่ใส่นะคะ ผงปรุงรสใดๆเราก็ไม่ใส่ เราใส่แค่นี้พอนะคะ แล้วเราก็หมักเอาไว้นะคะ น้ำปลาเราก็ไม่ใส่นะคะ เพราะว่า ทำไมถึงไม่ใส่ เพราะว่าไอ้ น้ำจิ้มนะคะ บางคนก็ทำเข้มข้นแล้วนะคะ เราก็จะได้จิ้มน้ำจิ้ม แต่ถ้าเราหมักแบบถึงเครื่องเกินไปเนี่ยนะคะ ก็เวลาเรากินนะคะ เราก็จะได้ รับไอ้ความเค็มเข้าไปเยอะนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะ เวลากินนะคะ นี่นะคะ แค่นี้นะคะ ก็เสร็จ นะคะ แค่นี้ก็นุ่มแล้วนะคะ เราหมักเอาไว้ประมาณสามชั่วโมงก็ทานได้ สองสาม ชั่วโมงก็ทานได้นะคะ หรือจะให้ดีก็ค้างคืนไปเลยนะคะ หรือบางทีนะคะ เราก็หมักอย่างนี้นะคะ เราก็ใส่ไข่ลงไปด้วยก็ได้ แต่เราไม่ใส่ไข่นะคะ เราไม่ใส่ นะคะ เราก็จะทำอย่างนี้จนให้เหมือนให้เข้าเข้ากันหรือว่าเซตตัวนะคะ เซตตัวแล้วเขาก็ จะนุ่มนะคะ เนี่ยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตับแล้วก็หั่น นะ แล้วแต่เราชอบ แต่นี่เราหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ จะได้ย่าง เอ่อ แล้วก็เต็มปากเต็มคำหน่อยนะคะ พูดง่ายๆนะคะ ค่ะ อันนี้คือวิธีหมักหมูนะคะ ทำหมูกระทะกินนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องปรุงอะไรเยอะแยะนะคะ ใส่แค่นี้พอ นะ โอเคค่ะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ น่านำไปทำรับประทานนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วิธีหมักหมูให้อร่อยนะคะ แล้วก็นุ่ม นะ เราก็ไม่รู้ว่ามันนุ่มกับอะไรนะคะ ถ้าเราใส่เหล้าลงไปแล้วมันจะนุ่มมากนะคะ เวลากินก็จะได้กลิ่นแบบ ชวนกินนะคะ กลิ่นอ่อนๆนะคะ ใครชอบก็นำไปทำได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จนะคะ แล้วก็ แพ็คใส่ถุงนะคะ แล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ